คือการตัดหญ้าในแปลงมันสำปะหลังนี่นะครับผมพี่น้อง บางคนนะครับเข้าใจนะครับว่าจริงจังกับชีวิตนะครับผมพี่น้อง ที่นอนเว็นบอกว่าเป็นเทคนิคทำไร่ละ 10 ตันนะครับผมพี่น้อง จริงๆนะครับบางทีมันก็เป็นมุกนะครับผมพี่น้อง ก็คือไร่ละ 3 ตันนี่ก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับ จะเอาหยังมากมายกับชีวิตนะครับ อย่าไปซีเรียส ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด แค่นี้ก็พอแล้วนะครับผมพี่น้อง ก็เหมือนราคาที่ตกต่ำอยู่ตอนนี้แหละครับ พี่น้องทำใจแบบใดนะครับผมพี่น้อง ก็คือทำยังไงเราก็ต้องสู้ต่อไปเหมือนเดิมนะครับผมพี่น้อง ที่เนี่ยนอนเว็นสิมาบอกข้อดีถึงวัชพืชนะครับผมพี่น้องในการตัดหญ้าแบบนี้นะครับผม เพื่อให้ธรรมชาตินะครับ ดูแลธรรมชาติ ก็คือการตัดหญ้าเนี่ย คือพวกหญ้าเนี่ยเขาจะซอยอุ้มดินอุ้มความชื้นนะครับผมพี่น้อง ข้อสำคัญเลยก็คือพวกสัตว์สิ่งมีชีวิตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์หรือไส้เดือนหรืออิหยังต่างๆ ที่ชอนไชอยู่ใต้ดินนะครับ เขาจะอยู่บนพื้นผิวดิน และปุ๋ยนะครับผมพี่น้อง เขาก็อยู่บนพื้นผิวดิน คือเขาจะไปซอยย่อยสลายซึ่งกันและกันนะครับผม เพื่อให้พืชเนี่ยดูดซึมซับไปใช้ได้นะครับผม อะไรที่มันตกค้างอยู่ในดินนะครับผมพี่น้อง พืชก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ พวกปุ๋ยที่เฮาหว่านลงไปทั้งๆที่มีหญ้าแบบนี้นะครับผมพี่น้อง คือซอยให้พืชเนี่ยบ่ดูดซึมซับปุ๋ยจนรวดเร็วเกินไป อาจจะมีผลต่อต้นมันสำปะหลังนะครับผมพี่น้อง หรือที่เฮาเอิ้นกันทั่วไปว่ามันสำปะหลังมันนอกปุ๋ยนั่นแหละครับผมพี่น้อง ก็คือวัชพืชของเฮาเนี่ยจะซอยให้หน้าดินบ่เสียทิ้ง เวลาฝนตกมาแฮงๆนะครับ ฝนจะชะล้างได้น้อยนะครับผมพี่น้อง ก็คือปุ๋ยพวกหยังเนี่ยเขาจะอยู่หน้าดินเบิดเลยนะครับผมพี่น้อง แล้วพวกหญ้าเนี่ยเขาจะอุ้มความชื้นรักษาอุณหภูมินะครับผม ไม่ให้รากฝอยของพืชนี่โดนอุณหภูมิที่ร้อนแรงเกินไป รากฝอยของมันสำปะหลังนี่อาจจะเกิดความเสียหายนะครับผมพี่น้อง เมื่อมีความชื้นเขาก็ต้องสร้างรากฝอยขึ้นมาใหม่นะครับผม แทนที่พืชเนี่ยจะได้ไปสร้างผลผลิตให้เรา เขากลับมาสร้างรากนะครับผม เขาก็ชะงักการเจริญเติบโตของต้นและหัวไปพักหนึ่งนะครับผม แต่ตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ เขาก็เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วเหมือนเดิมนะครับผมพี่น้อง นี่คือข้อดีแบบคร่าวๆในการรักษาแบบธรรมชาติ ดูแลธรรมชาตินะครับผมพี่น้อง เอามาฝากเล็กๆน้อยๆนะครับผมพี่น้อง ท้ายนี้นะครับผมพี่น้องก็อย่าไปจริงจังอะไรกับชีวิตนะครับผมพี่น้อง เจ็บคิงมาจนอายุเท่าไหร่กันแล้วนะครับผมพี่น้อง อย่าไปจริงจังมากเลยนะครับ อีกสักหน่อยไม่นานก็พากันตูยอหมดแล้วนะครับผมพี่น้อง คือผมก็ยังไม่รู้เลยว่าสิ้นปีนี้เนี่ยราคาจะยังไงนะครับผม ว่าเป็นสิซ้ำนี่บ่นะครับผมพี่น้อง สู้ต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผม จากนอนเว็นนะครับ